จังหวะโฟกัสยกสะโพก ทำให้เปิดรอบหลัง กลับไปที่ปัญหาเดิม แขนซ้าย รับให้ทัน เดี๋ยวสร้าง Muscle Memory Drill ตรงยกสะโพก ให้ขามากลางรอบหน้าก่อน ทำซ้ำๆซากๆบ่อยๆ จนชินชำนาญช่อง เชี่ยว แล้วต่อด้วย มือ ซ้ายรับอีกที